อยู่ข้างบนนู่นน่ะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็น
โอ้โห
แกะสลัก เรียบร้อยเขาจะ
สุดยอดเสร็จแล้วเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นทาง
อ่ะรายละเอียดซับซ้อนนะฮะ
โหนี่
เป็นทางเชื่อมระหว่าง
แห่พังพานใช่ไหม
โลกมนุษย์และสวรรค์นะคะ
ครับผม
สำหรับ
โอ้
จะเสีย
นี่ เดี๋ยวเขาก็จะแกะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอ้โหเขาไปเอาหินมาจากไหนเนี่ยนิวตัน
อืมเอามาจากเหนือ
จังหวัดบุรีรัมย์
อืม
อำเภอนางรอง
อำเภอนางรองตำบลบ้านสิงห์นะคะ โอ้ดูสิ ข้างๆก็เป็นปราสาทนะคะ
ตำบลเสียง
โอ้มีปราสาทเนี่ย ปราสาทหิน วัดภูบ้านฟ้าเนี่ย โอ้โห
อันนี้เขาจะทำระเบียงคดต่อไปอะพี่กรณ์อ่ะ
เอาทำดิ
ทำต่อ
เนี่ย เขาเอาหินมาวางไว้เต็มไปหมดเลย
แล้วเขาไปทำจุดอื่นก่อนนะฮะ
ใช่ แล้วตรงนี้ก็เป็นระเบียงคดด้านนอกอีก เป็นเหมือนกำแพงชั้นนอกอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวพื้นที่วัดก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
เกิดชาตินี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาแล้วพ่อเนี่ย
ช่องเราก็จะใหญ่ตามวัดค่ะ
ใช่นะนิวตันเนาะนิวตัน
โอ้สวยมากเลย อันนี้เป็นพระปรางสามยอดนะคะ ยอดก็จะเป็นดอกบัวนะ
น้องติว
แล้วก็ใช้หินนะคะ
เจ้าของช่องอะน้องติวกับนิวตันนะครับเนี่ย
ค่ะติวเตอร์รีวิว
สองคนเลย
แอนดูแบบ
ไปเรื่อยกับติวเตอร์รีวิวไปเรื่อยช่องชมวัดกรชัยสร้างบ้าน
อืม
มีทั้งหมดสามช่องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม
เราก็จะมาสร้าง
ช่องนิวตันน้องติวด้วยนะครับ
เราก็จะมาสร้าง
โอ้โห ตื่นตะลึงจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอด ทำได้ไงเนี่ย
แต่พี่กรณ์ข้างหน้าข้างหน้าเขาแกะสลักแล้วค่ะ
โอ้ สุดยอด นั่นน่ะ เห็นไหมน่ะ เขาแกะอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็น
โอ้โห
แกะสลัก เรียบร้อยเขาจะเขาเขาล่างก่อนนะพี่กรณ์ก่อนแกะเนี่ย
สุดยอด ใช่ครับเขาล่างก่อน
ล่างล่างเสร็จเขาก็แกะเลย
ถ้าไม่ล่าถ้าแกะมั่วๆมันก็แบบไม่สวยอะแม่
เมื่อกี้น่ะ คนมาแกะตรงเนี้ย เป็นผู้หญิงนะ เป็นสาวด้วยนะ พอปุ๊บแกะสักพักแล้วเขาก็ ขึ้นรถเก๋งไปไหนไม่รู้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เร็วมากเลยใช่ไหม
เออเขาเป็น
ไม่เก่งเอามา
ใช่ อาเป็นอาสาแหละ แต่เป็นผู้หญิง
แล้วเขาก็เอาหิน
แต่เขาปิดหน้าเราไม่เห็น
ซ้อนกันสวยค่ะพี่กรณ์ผมเห็นแล้ว หน้าตาสวย
เอาเหรอ
อ่าใช่ อันนี้ก็เป็นพญานาคนะคะ
อ๋อ
ตรงสะพานเนาะ สะพานที่เรากำลังจะ ไปนะคะ
นี่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอ่า องค์นาคราชใหม่ที่เขาจะไปนู่นน่ะเอาไปไว้ด้านหน้านะครับ
ด้านหน้าใช่ค่ะพี่กรณ์
ครับผม
ก็ เป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะในสถาปัตยกรรม ปราสาทนะคะของของโบราณนะคะใน
นี่นี่
ในสมัยพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดเนาะ
อันนี้เป็นลำตัวของพญานาคมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยเนาะ
แล้วหินที่ใช้พี่กรณ์เขาต่อใช้เป็นหินใหญ่ๆเลย
ใหญ่มาก
ในการ
หินเป็นแท่งเลยนะ
ใช่ค่ะในการเอ่อทอดไปบริเวณราวสะพานนะคะ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นคนไทยฝีมือคนไทยทำ
นี่นี่นี่ นี่
นี่เห็นชัดเลยพี่กรณ์เนี่ย
นี่แกะเสร็จแล้วเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เป็นทาง
โอ้โหนี่
รายละเอียดซับซ้อนนะฮะ
เป็นทางเชื่อมระหว่าง
แห่พังพานใช่ไหม
โลกมนุษย์และสวรรค์นะคะ
ครับผม
สำหรับ
โอ
จะเสี
้
สะพานนาคราชนะคะ
ยนจะเสียน
ก็เป็น
เป็นเหมือนที่เก็บน้ำนะอ่างเก็บน้ำเลยเนาะ
ตระกูลเจ็ดเสียนปกปักรักษาบริเวณ
ตระกูล
อ๋อ
โดยรอบอะฮะ
เจ็ดเสียนนะคะ
เจ็ดเสียนด้วยเนาะ
ใช่แสดงถึงว่าเป็นตัวแทนของสายลุงแล้วก็
โอ้โห เจ็ดเสียนนี่ก็จะใหญ่กว่าห้าเสียนใช่ไหมหรือว่าไง
สัญลักษณ์แห่งสายน้ำนะคะ
หรือว่ายังไง
ใหญ่กว่าพี่กรณ์
อ่ะฮะ
อ๋อ
จะเสียนมากกว่าห้าเสียง
ใช่
เพราะว่าเรียงตามวัน อันดับวันนะไงพ่อ
เป็น
ครับ
สัญลักษณ์แห่งสายน้ำแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์
อ๋อเป็นวันนะด้วยเลยนิตัน
ครับ ถ้ามีเสียงเดียวก็พญานาคทั่วไปอ่ะพญานาคปกติอ่ะ
อืม อ๋อครับ
แต่เสียงเป็นพญานาคกษัตริย์อ่ะฉันกษัตริย์
นี่คนก็มาเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับวัดภูบ้านฟ้าเราก็จะถ่ายคลิปให้คนมาดูนะให้คนมาสนใจ
ให้คนมา
ช่วย
คนมาเยอะนะ
เที่ยวกัน
มาช่วยกันถ่ายช่วยกันอะไรจะได้รู้ว่าคนไทยเนี่ยเป็นฝีมือคนไทยสามารถทำ
ตอนนี้ ก็
ปราสาทหินได้ จะได้ช่วยประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าใครกันแน่ที่ทำปราสาทหินยุคโบราณเนี่ยคนไทยนี่แหละแน่นอน
คนไทยฝีมือเก่ง
จริงเลย
อืมก็เมื่อก่อน ประเทศไทยอ่ะกินดินแดนไปถึงนู่นน่ะ ถึงอะไรนะ
เวียดนาม
ปราสอ่าทะเลสาบ ที่ อะไรนะนครวัดนั่นน่ะนั่นก็ของไทยของไทยทำอยู่แล้วเออ
ใช่ของไทย คนไทยเก่งมากเลยเนาะ
ใคร
เขาตั้งเสาอะไรอะไรอะเสาเหล็กอะ
ฝรั่งเศสเขาไม่ยอมให้เราฝรั่งเศสอ่ะ
นอกจากนอกจากนอกจากจะทำได้แล้วก็ยังซ่อมได้อีก
ใช่เดี๋ยวนี้เราไปดูอัปเดตตรงนี้
สามารถซ่อมได้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตล่าสุดของสะพานนาคราชกันนะคะ แล้วเราก็ไปดูองค์พญานาคเจ็ดเศียรองค์ใหม่ด้วยพี่กรณ์
โอเคไปดูองค์ใหม่แต่ยังไม่ได้แกะหมดแล้วเขาจะแกะแบบ
ใช่เป็นร่างก่อน
หยาบๆไว้ ตอนนี้ตั้นอยู่บนรถกันนะครับ
ร่างเสร็จแล้วก็แกะกัน
อะ
เดี๋ยวไปถ่ายคลิป
นะคะ
โอเค
ก่อน อันนี้ก็มาอัปเดตนะครับเขาเอา พญานาค
สะพานนาคราชก็
เจ็ดเสียนมา
เป็นสะพานเชื่อมโลกมนุษย์นะคะ ระหว่าง
นี่ เอาองค์ พญานาคมา เจ็ดเสียน ไม่มี ระวังหมา อืม นี่เดี๋ยวเขาก็จะแกะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับถัดไปก็เป็นลานธรรมเนาะที่เรามา
เห็นว่าปางสามยอดนะพี่กรณ์
แล้วก็ ไปเรื่อยๆก็จะเป็นมหาปราสาทเดี๋ยวจะคอยดูจะขึ้นใหญ่เห็นเป็นชั้นๆเลยอ่ะ สุดยอดเลย
อันนี้เขาล่างแบบเนี่ยเจ็ดเสียนเรียบร้อย
นี่เขาล่านแบบเดี๋ยวก็ เตรียมแกะกันใหม่อีกแล้ว
มีอยู่สองนะคะ
เนี่ยเศษหินพวกนี้ก็มีค่านะเหมือนเราซื้อหินไปทำงานก่อสร้างอ่ะ
ใช่พี่กรณ์
อืม
ก็ทำด้วยหินทรายนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นรูป
เป็น
กากบาทแล้วก็ยกพื้นสูงเนาะ
เป็นหินทราย
เป็นพญานาค
ถ้าจะให้สวยนะมามาดูตอนตอน
เสร็จแล้ว
ก่อนมืดเนาะ
ใช่
หินทรายอ่ะแสงจะกระทบเป็นสีชมพูเลยอ่ะ สุดยอดมาก
มันจะมีคลิปที่เราถ่ายว่า เอ่อ ที่ระเบียงคดอ่ะ สวยขนาดไหน
ครับแต่ถ้าที่เขาเขาแกะเสร็จแล้วก็จะองค์อยู่ตรงกลางเนาะ
แล้วหนูว่าข้างๆเนี่ยเขาน่าจะ
มี มีคลิปเก่าๆอยู่
เขาน่าจะทำเป็นพญานาคอีกแล้วมั้ง หน้าของเสียน
ตรงไหนนะ
เนี่ยข้างๆเนี่ย ข้างๆนะคะ
อ๋อใช่ใช่
เขาจะทำอีกก่อน เสียนหันออกข้างนอกอ่ะเหมือนเหมือนกับสะพานตรงกลางอ่ะ
ใช่ใช่
ที่มันเป็นเศียรหันออกอ่ะ
เหมือนกับ เหมือนกับทางพี่ไมค์เหมือนกับอะไรนะ
ใช่
อ่าพนมรุ้งอ่ะ
แต่เขาจะทำอีก
ใช่ใช่นี่เขาก็
ฝั่งนี้ก็ทำแล้ว
ทำหยาบไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่างมาแกะต่อ
เป็นรูปร่างนะคะ
เขาจะทำเป็นสแลนบังแดดไว้ให้ช่างมาแกะ
ซึ่งเป็นความเชื่อของความอุดมสมบูรณ์นะคะ
อ๋ออุดมสมบูรณ์เรื่องน้ำเนาะ
ใช่เรื่องน้ำ
โอ้
ของพืชผลทางการเกษตร
พญานาคนี่ก็ให้โชคลาภนะเนี่ย
ใช่พี่กรณ์แล้วก็เปรียบเสมือนว่าก้าวข้ามจากโลกมนุษย์สู่จาก เข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์
อืม
เหมือนเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์นะคะ
มาชมมาเที่ยวกันนะครับ
วัดภูม่านฟ้าสวยมาก
วัดภูม่านฟ้าเหมือนมาเรามาทำบุญกัน
ก็
หลวงพ่อ
ส่วนหนึ่งของ
สร้างปราสาท
ปราสาทนะคะสำหรับพญานาค
ในช่วงพันปีก็สร้างครั้งนึง
แล้วก็
นี่ด้านในก็เราเข้าไปมาแล้วก็กลับออกมาเดี๋ยวเราจะไป
หลังเนี่ย ค่ะ กากบาท
ธุระต่อที่บ้านนะครับเพชรบูรณ์
กากบาทอันนี้เขาเขาล่าง
ด้านในก็เป็นหลวงปู่หินนะครับปราสาทหลวงปู่หินข้างหลัง
แต่ยังไม่ได้
แล้วก็ ซุ้มประตูใช่ไหมครับ
แต่ยังไม่แต่ยังไม่
ตรงนั้นก็จะเป็น
ได้แกะสลักนะคะคือบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวจะมาแกะสลัก
พระเกศาธาตุแล้วก็
ด้านหลัง
ไปข้างหลังก็จะมีเดินดินสร้างมหาปราสาทมีลานธรรมอยู่ด้านหน้าเนินดินนั้น
ด้านหน้า ของ
มหาปราสาทนะครับ
เป็นด้านหน้าแล้วก็ทอดยาว
โอเค
จะเป็น
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ
ปราสาท ปราสาท
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ปราสาทหิน ซึ่งเป็น
กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ
มือที่ทำทอด ซ้ายขวา
เราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผมจะมาบ่อยๆเลยนะครับ
เป็นแม่น้ำ
ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ
ซึ่งแสดง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ
วันนี้ก็ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่
บ๊ายบายครับ
เข้ามารับชม นะคะวันนี้เราก็จะอัปเดตวัดภูม่านฟ้าเรื่อยๆเลย